อีดิลแฟร์ เทศกาลของขวัญวันอีดที่ทุกคนรอคอย มหัศจรรย์ความสุขต้อนรับวันอีด อีดิลอัฎฮา เสาร์ที่ สอง ถึงจันทร์ที่ สี่ กรกฎาคมนี้ ณ มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลาม รามคำแหงซอย สอง กรุงเทพ เลือกซื้อของขวัญที่ถูกใจให้ตัวท่านเองและคนพิเศษ เสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย เครื่องประดับ ของเล่นเด็ก สินค้า ดี ไอ วาย ร่วมอิ่มอร่อยด้วยอาหารฮาลาลและสินค้าต่างๆ กว่าร้อยร้านค้า การบรรยายศาสนธรรมโดยอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิและกิจกรรมนันทนาการมากมายบนเวที แค่เดินชมงานก็มีสิทธิ์รับของขวัญมากมายแบบง่ายๆ ทุกช่วงกิจกรรมตลอด สาม วันเต็ม ลุ้นรับรางวัลใหญ่ ทองคำสำหรับคนพิเศษอย่างคุณ เตรียมรอยยิ้มและความสุขมาต้อนรับวันอีด อีดิลอัฎฮากับเรา อีดิลแฟร์ เทศกาลของขวัญวันอีด สองถึงสี่ กรกฎาคมนี้ ณ มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลาม รามคำแหงซอย สอง กรุงเทพ จัดโดย
And that I am responsible for every act I do in my life.